เจ้าคิดว่าการต่อสู้นี้เนี่ยจุดไฟจากระยะไกลก็จบหรือไง ฮะ ประสบการณ์ต่อสู้ของเจ้าเนี่ยมันยังน้อยไปนะ เจ้าคงคิดว่าข้าเก่งแค่วิชาดาบละสิ วิชาหอกของข้าเนี่ยก็เก่งไม่แพ้กันหรอก หอกเพชรของข้าเนี่ย มีไว้ทะลวงการป้องกันแทบจะทุกชนิด รู้หรือเปล่า ว่าก่อหัวใจของประมุขคนก่อนของเจ้าเนี่ยก็ถูกเจาะด้วยสิ่งนี้ ข้าจะปัดเป่าเปลวไฟของเจ้าด้วยดาบและจู่โจมกลับด้วยพลังหอก ไปอยู่กับประมุขของเจ้าในปรโลกเสียเถอะ แย่แย่แล้วรับไม่ไหวแน่ สุดท้ายแล้วมันก็ยากที่จะอุดช่องว่างระหว่างฐานพลังยุทธที่แตกต่างกันสินะ ท่านบรรพบุรุษข้าขอโทษ แกน่ะ อวดดีนักนะ อะ หาอะอะไรกัน ไอ้ไอ้เจ้าวัวตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหนกัน ทั้งยังทำลายหอกเพชรของข้าได้อีก เฮ้อ ที่จริงเนี่ยข้าก็ไม่อยากจะลงมือนักหรอกนะ แต่เจ้าเนี่ยจะทำให้ข้าถูกท่านผู้นั้นทุบตีว่าข้าดูแลนางไม่ดีเนี่ย ข้าเองเนี่ยก็ลำบากใจอยู่นะ ฮะ เสี่ยวเฮยพูดได้ แล้วทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย อะนนี่มัน กระทิงสายฟ้าทมิฬ กระทิงสายฟ้าทมิฬขอบเขตราชาเต๋า ถึงว่าทำไมข้าถึงคุ้นหน้าเสี่ยวเฮย นี่มันกระทิงสายฟ้าทมิฬจากเขตแดนเก้าชีวิตดับศูนย์หนึ่งชีวิตคงอยู่ ที่เคยไล่ล่าข้าสามวันสามคืนจนข้าเกือบเอาตัวไม่รอดเองนี่นา ททำไมกระทิงสายฟ้าทมิฬถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้ล่ะ มันเป็นสัตว์อสูรเบอร์ต้นๆในเขตแดนเก้าชีวิตดับศูนย์นั่นเชียวนะ หรือเขามาที่นี่เพื่อช่วยเราเหรอ ถังจงจะตอบสนองยังไงนะ อะนนนายท่านอ่าไม่สิ ท่านราชาอสูรได้โปรดอย่ากินข้าเลยข้ามีสาวกท่าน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 กินพวกเขาได้นะ ขอความเมตตากันหน้าด้านๆเลยนะเนี่ย อืม รู้รสเปล่าข้าด้วยหรือ ยอดเยี่ยมมาก อะอะอะถ้าถ้าถ้าท่านชอบท่านทานได้เยอะๆเลยนะครับถ้ายังไม่อิ่มข้าจะลากสาวกขนาดข้าไม้เพิ่มอีกได้ข้าจะลองชิมดู เผาผลาญแก่งพลังแห่งชีวิตเพิ่มพลังงานให้อุปกรณ์ แต่ก่อนหน้านั้นข้ามีหนึ่งสิ่ง จะให้เจ้ากินก่อนตายไปซะ ผู้อาวุโสกระทิง ระวัง <laughs> สายไปแล้ว นี่คือการโจมตีที่เพิ่มพลังจนถึงระดับขอบเขตราชาเต่าเชียวนะ แม้จะเป็นดาบเล็กๆเนี่ยก็สามารถกลายเป็นดาบที่ร้ายกาจได้ ถึงแม้จะเป็นกระทิงสายฟ้าทมิฬขอบเขตราชาเต๋า แต่ถ้าเจอการโจมตีทีเผลอแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ไม่มีทางรับมือได้แน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า อาจารย์ อ้า ฮ่า คันจมูกชะมัด อะ อะอะไรเนี่ย แค่จามใส่ทีเดียว ก็ส่งขอบเขตแปดเทพลงไปคุยกับร่างมะม่วงแล้ว แถมยังไม่บาดเจ็บเลยด้วยซ้ำ